เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับลุงกัน ชายวัยเกือบ 60 ปี คนสู้ชีวิตจากแดนอีสาน ที่เข้ามาขับรถแท็กซี่ในกรุงเทพมานานกว่า 20 ปี แกใช้รถอัลติสหน้าหมูสีเขียวเหลือง สภาพเนี้ยบกริบ ภายในหอมกลิ่นใบเตย และมีพระหน้ารถองค์ใหญ่ ปกติแกเป็นคนจิตแข็ง ไม่เชื่อเรื่องผีสาง จึงเลือกขับรถกะดึก เพราะเบื่อรถติด โดยย่านหากินประจำคือโซนฝั่งธน โดยเฉพาะย่านปิ่นเกล้าที่แกคุ้นเคยดี เหตุการณ์ระทึกขวัญเกิดขึ้นในคืนวันอังคารกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้ว คืนที่ฝนฟ้าคะนองกระหน่ำลงมาอย่างหนัก จนถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจิ่งนองไปด้วยน้ำขัง เวลาขณะนั้นตี 2 กับอีก 47 นาที ฝนเพิ่งจะหยุดตก ทิ้งไว้เพียงไอหมอกจางๆ ลุงกันเพิ่งส่งผู้โดยสารแถวพาต้าปิ่นเกล้าเสร็จ และตั้งใจจะขับรถเปล่ากลับอู่แถวตลิ่งชัน แกขับรถลัดเลาะมาตามถนน บรรยากาศเงียบสงัด สองข้างทางมืดสนิท ไฟทางติดบ้างดับบ้าง จังหวะที่แกขับรถผ่านช่วงที่มืดเปลี่ยว แถวแถวทางแยกที่จะลัดเข้าซอยวัดเก่าแก่แห่งหนึ่ง ไฟหน้ารถของแกก็สาดไปกระทบกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นจามจุรีใหญ่ข้างกำแพงวัด เธอใส่ชุดเดรสยาวสีเข้ม ยืนก้มหน้า ผมยาวสีดำสนิทเปียกลู่ลงมาปิดหน้าปิดตา เธอยืนนิ่งสนิทเหมือนหุ่นปั้น แขนสองข้างแนบชิดลำตัว ไม่มีการโบกเรียก ไม่มีการขยับเขยื้อน ยืนตากฝนปรอยๆ อยู่แบบนั้น ลุงกันชะลอรถ ในใจคิดว่าดึกปานนี้ ตี 3 แล้ว มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียว มันอันตราย ด้วยความสงสาร แกจึงตัดสินใจจอดรถเทียบ แง้มกระจกฝั่งซ้ายลงนิดหนึ่ง แล้วตะโกนถามว่าจะไปไหนหรือเปล่า เดี๋ยวลุงไปส่ง ผู้หญิงคนนั้นไม่เงยหน้าขึ้นมามองเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เธอตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ เย็นยะเยือก ฟังดูแหบพร่าเหมือนคนไม่ได้พูดมานานว่า ไปบ้าน ท้ายซอย หลังวัด ลุงกันได้ยินชื่อซอยก็พยักหน้า เพราะเป็นซอยตั้นเก่าแก่ที่อยู่ลึกเข้าไป แกกดปลดล็อกประตู วินาทีที่เธอเปิดประตูและก้าวขึ้นมานั่ง รถแท็กซี่ทั้งคันก็ยุบยวบลงไปทันที ยุบลงไปเหมือนลุงกันกำลังรับผู้ชายตัวใหญ่ยักษ์ น้ำหนัก 100 กว่าโลขึ้นรถ ทั้งที่ผู้หญิงคนนี้รูปร่างผอมบางนิดเดียว ลุงกันขมวดคิ้วสงสัยว่าโช้คอัพพังหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ออกรถมุ่งหน้าสู่จุดหมาย ทันทีที่ประตูปิดดังปัง บรรยากาศภายในรถเปลี่ยนไปทันที สิ่งแรกที่พุ่งเข้ามากระแทกจมูกลุงกัน ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม แต่กลิ่นใบเตยหอมในรถ ถูกกลบจนมิดด้วยกลิ่นเหม็นสาบ มันเป็นกลิ่นเหมือนดินโคลนเน่าๆ ผสมกับกลิ่นธูปแรงๆ กลิ่นเอียนๆ เหมือนเวลาเดินผ่านศาลาวัดที่กำลังมีงานศพ ตลบอบอวลจนลุงกันต้องแอบเอามือขึ้นมาบีบจมูก และอากาศในรถจากที่แอร์เปิดไว้เย็นสบาย อยู่ๆ มันก็หนาวแบบเย็นยะเยือกเข้าไปถึงกระดูกสันหลัง ขนแขนของลุงกันลุกชันขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัว ลุงกันพยายามทำใจดีสู้เสือ ชวนคุยเพื่อไล่ความกลัวและความอึดอัด โดยบอกให้เธอบอกทางด้วย เพราะซอยนี้ไม่ได้เข้านานแล้ว แต่น้ำเสียงที่ตอบกลับมานั้นสั้นห้วนและไร้อารมณ์ว่า ตรงไป รถแท็กซี่เลี้ยวเข้าสู่ซอยวัด ซอยนี้เป็นซอยเก่าแก่ของย่านปิ่นเกล้า ถนนแคบมาก สองข้างทางเป็นกำแพงปูนเก่าที่มีตะไคร่เกาะดำปึด สลับกับบ้านไม้เก่าที่ปิดไฟเงียบกริบ กิ่งไม้จากต้นไม้ใหญ่ข้างทางระย้าลงมาขูดหลังคารถดังครืดคราดตลอดทาง ลุงกันมองกระจกหลังเพื่อเช็คความเรียบร้อย ครั้งแรกที่มอง แกเห็นเธอนั่งชิดประตูฝั่งซ้ายสุด นั่งตัวตรงแด่ว ก้มหน้า มือสองข้างวางประสานกันบนตักอย่างเรียบร้อย แต่ขับไปได้สักพัก ความรู้สึกอึดอัดมันกลับมาอีกครั้ง เหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองแกอยู่ตลอดเวลา แกตัดสินใจเหลือบมองกระจกหลังเป็นครั้งที่สอง คราวนี้หัวใจลุงกันกระตุกวูบ มือไม้เริ่มเย็นเฉียบ เพราะผู้หญิงคนนั้นย้ายมานั่งตรงกลางเบาะแล้ว ลุงกันยืนยันว่ารถเงียบขนาดนี้ แกไม่ได้ยินเสียงขยับตัว ไม่ได้ยินเสียงเบาะยุบ ไม่ได้ยินเสียงเสื้อผ้าเสียดสีกันเลยแม้แต่นิดเดียว เธอเหมือนวาร์ปมานั่งตรงกลางในท่านั่งเดิมเป๊ะ ก้มหน้าเหมือนเดิม ตัวตรงเหมือนเดิม ราวกับตุ๊กตาที่ถูกใครจับย้ายที่ เหงื่อกาฬของลุงกันเริ่มแตกพลั่ก ไหลเข้าตาจนแสบ มือที่จับพวงมาลัยชื้นแฉะไปหมด แกเริ่มรู้ตัวแล้วว่าโดนเข้าแล้ว แกกัดขั้นเหยียบคันเร่ง รถวิ่งผ่านความมืดของซอยเปลี่ยว ยิ่งลึกบ้านคนยิ่งน้อยลง เหลือแต่ป่ากล้วยและกำแพงวัดร้าง ความกลัวเริ่มเกาะกินหัวใจ ลุงกันอดไม่ได้ที่จะต้องมองกระจกหลังเป็นครั้งที่สาม และครั้งนี้แกแทบช็อกคาพวงมาลัย ภาพที่เห็นในกระจก เธอไม่ได้นั่งพิงเบาะแล้ว แต่เธอโน้มตัวยื่นหน้าเข้ามา แทรกตัวเข้ามาระหว่างเบาะคนขับกับเบาะคนนั่งข้างๆ ใบหน้าของเธอที่ซ่อนอยู่ใต้ผมเปียกๆ อยู่ห่างจากต้นคอลุงกันไม่ถึงคืบ แกเห็นจากหางตาเลยว่า เส้นผมยาวๆ ที่เหม็นกลิ่นโคลนสาบๆ ของเธอ ห้อยระย้าลงมาโดนท่อนแขนของแก ความเย็นจากเส้นผมมันซึมผ่านเสื้อเชิ้ตลงไปบาดผิวหนัง แกได้ยินเสียงหายใจดังครืด ครืด ชัดเจน แต่ฟังดูติดขัดเหมือนคนที่มีอะไรอุดอยู่ในลำคอ ดังอยู่ข้างหูแก แกตัวแข็งทื่อเป็นหิน ไม่กล้าหันไปมอง ไม่กล้าขยับคอ ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง แกกลัวว่าถ้าหันไปนิดเดียว แกจะได้สบตากับอะไรบางอย่างภายใต้ผมสีดำนั้น แกทำได้แค่กลั้นใจ เหยียบคันเร่งส่งให้รถพุ่งไปข้างหน้าให้เร็วที่สุด รถแท็กซี่พุ่งมาจนสุดซอยที่เป็นทางตั้น แสงไฟหน้ารถสาดไปปะทะกับบ้านไม้สองชั้นหลังหนึ่ง สภาพเก่าคร่ำครึเหมือนบ้านผีสิง ไม้ฝาผุพัง สีลอกร่อนจนเห็นเนื้อไม้ดำปึด หญ้าคาขึ้นรกท่วมบันไดทางขึ้น บรรยากาศเงียบสงัด ไม่มีแสงไฟแม้แต่ดวงเดียว ดูรู้ทันทีว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มา 10 ปีแล้ว ลุงกันเบรกตัวโก่ง รถจอดสนิท หัวใจแกเต้นโครมคราม แกนั่งนิ่ง รวบรวมความกล้าเฮือกสุดท้าย พูดออกมาเสียงสั่นๆ ว่า ถึงแล้วครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีเสียงขยับตัว ไม่มีเสียงเปิดประตู ความเงียบในรถตอนนั้นมันกดดันจนหูอื้อ ลุงกันค่อยๆ ฝืนคอที่แข็งเกร็ง หันกลับไปมองที่เบาะหลัง ปรากฏว่ามันว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เบาะหลังแห้งสนิท ไม่มีรอยเปียกน้ำ กลิ่นเหม็นสาบเมื่อกี้จางหายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้น ลุงกันร้องลั่นรถเหมือนคนบ้า สติสตางค์หลุดกระเจิง แกมือไม้สั่น รีบเข้าเกียร์ถอยหลังทันที ตะโกนว่าไม่เอาแล้ว แต่ความซวยซ้ำซ้อนคือ หน้าบ้านหลังนั้นมันแคบมาก แถมมีกองขยะ กองอิฐหักวางขวางทาง แกถอยทีเดียวออกไม่ได้ ต้องขับเดินหน้า ถอยหลัง ขยับรถยึกยักยึกยักอยู่ในความมืด แกหักพวงมาลัยสุดตัว และจังหวะที่แกกำลังจะถอยตั้งลำครั้งสุดท้าย ไฟหน้ารถของแกมันก็สาดเชิดขึ้นไปที่ด้านบน แสงไฟพุ่งไปกระทบกับระเบียงไม้สองชั้นของบ้านร้างหลังนั้น ภาพที่ลุงกันเห็นทำเอาตาค้าง เลือดในกายเย็นเฉียบ ผู้หญิงคนนั้นคนเดียวกับที่แกรับมา คนเดียวกับที่เพิ่งหายตัวไป ตอนนี้เธอยืนอยู่บนระเบียงนั้น เธอยืนตัวตรง ชุดเดรสยาวปลิวไสวไปตามแรงลม ทั้งที่ต้นไม้รอบข้างนิ่งสนิท คราวนี้เธอไม่ก้มหน้าแล้ว เธอค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา เผยให้เห็นใบหน้าที่ขาวซีดเผือด และดวงตาที่โบ๋ลึกดำสนิท จ้องเขม็งลงมาที่รถของลุงกัน สายตานั้นมันว่างเปล่า แต่มันคุกคามจนลุงกันหายใจไม่ออก แล้วเธอก็ค่อยๆ ยกมือซีดๆ ของเธอขึ้น โบกมือให้ช้าๆ เหมือนจะบอกว่า ขอบใจนะ ที่มาส่ง ลุงกันกรีดร้องสุดเสียง กระทืบคันเร่งมิดใหม่ รถพุ่งถอยหลังชนกองขยะโครมใหญ่ กระจกมองข้างฟาดกับเสาไฟฟ้าจนหักกระเด็นไป แต่แกไม่สนแล้ว แกบึ้งรถหนีออกมาจากซอยนรกย่านปิ่นเกล้านั้นแบบไม่คิดชีวิต ขับปาดซ้ายปาดขวา มือสั่นเทาตลอดทาง หลังจากคืนนั้น ลุงกันกลับมาถึงอู่ในสภาพที่ดูไม่ได้ แกนอนจับไข้หัวโกรนละเมอเพ้อแต่เรื่องผู้หญิงบนระเบียงอยู่ 3 วัน 3 คืนเต็มๆ พอแกรักษาตัวหาย เริ่มตั้งสติได้ แกตัดสินใจกลับไปสืบถามคนเฒ่าคนแก่ในย่านนั้น จนได้รู้ความจริงที่น่าสลดใจว่า บ้านไม้ร้างท้ายซอยหลังวัดนั้น ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 20 ปีก่อน เคยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ลูกสาวเจ้าของบ้านผูกคอตายที่ระเบียงสองชั้น เพราะผิดหวังจากความรัก ร่างของเธอห้อยตงเตงอยู่แบบนั้นหลายวัน กว่าจะมีคนไปเจอ และคนแถวนั้นรู้กันดีว่า คืนไหนที่ฝนตกพรำๆ อากาศชื้นๆ วิญญาณของเธอมักจะออกมายืนรอรถที่ปากซอย หรือใต้ต้นไม้ เพื่อรอให้ใครสักคนพาเธอกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ลุงกันตัดสินใจขายสิทธิ์เช่ารถกะดึกทิ้งถาวร แกยอมขับรถตอนกลางวัน ยอมรถติด ยอมร้อน ดีกว่าต้องไปเจอผู้โดยสารที่ไม่มีลมหายใจแบบนั้นอีก และทุกครั้งถ้าแกจำเป็นต้องนั่งรถผ่านย่านปิ่นเกล้าในตอนกลางคืน แกจะก้มหน้า หลับตาปี๋ ไม่กล้าแม้แต่จะมองไปข้างทาง เพราะแกกลัวเหลือเกินว่า ถ้าแกลืมตาขึ้นมา แกอาจจะเห็นผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนโบกรถอยู่ที่เดิม